โอกาส เป็นของผู้ที่มีโอกาสเสมอ ผมอยู่ที่น้ำฝนคลินิกเกษตร หรือ ดำการเกษตร2ที่ อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้นะครับเรามาบริการสารปรับสภาพดินกับพี่น้องชาวอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี แม็กม่าโกลด์ สารปรับสภาพดินที่ใช้ได้ทั้งทุเรียน ทั้งปาล์มและ พืชผลผลิตอื่นๆ โดยการใส่ลงไปเพื่อปรับสภาพดินก่อนที่จะใส่ปุ๋ยเคมีสำหรับวันนี้นะครับ ผู้ที่อยู่ละแวกใกล้เคียงอยู่ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มาใช้บริการได้ที่น้ำฝนคลินิกเกษตร หรือดำการเกษตร2ครับ ที่นี่ดำการเกษตร2ครับ เป็นศูนย์รวมของปุ๋ยเคมีและสารปรับสภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์เกือบทุกชนิด สนใจก็แวะเข้ามาชมเข้ามาดูกันได้นะครับ ทั้งชาวสวนทุเรียนและชาวสวนปาล์มและสวนผลไม้อื่นๆ มีปุ๋ยครบทุกสูตรนะครับที่นี่นี่ครับ ใครต้องการอยากจะได้ปุ๋ยในราคาถูกในราคาที่เป็นกันเอง ก็เข้ามาที่นี่ได้ครับ ดำการเกษตร2หรือน้ำฝนคลินิกเกษตรครับ